สบายดีทุกคนสบายดียามสวยๆทุกคนมื่อนี้ก็ไเด้ได้เวลาเะไรทุกคนเพราะว่าลมมาวันวานนี่มาของช่วงตอนแรงนะวันที่แปดนะเมื่อกี้ก็วันที่เนะก้าเลยมีเอฟซีเป็นคอมาว่ะไปพาไปหาหน้ำไมนะ้แน่่ะต้องขอโทษหล, <c oughs> ลายๆเด้อเพราะว่าน้ำไมนะ้น้ำมือนะเขาไปหาเบิ่งแล้วมันบ่มีทุกคนเลยเพราะว่าฝนตกเื่อเดียวมันยังดินยังบุชุ่มไปได้นะนะอีกสองสามเถื่อนหะ่อประมาณหวางเข่าหน้าแซงเขาสิชุกนี่แหละทุกคน กระชีมีหน,น่อไม้แนวตอกปงขึ้นมานะแต่เดี๋ยวนี้บ่มีเลยทุกคนเลยเพราะว่าดินมันแห้งผงๆอยู่นะมันนี้ได้อันวใหม่มาทุกคนพาทุกคนมาปล่อยว่าวมาหนีิบ่าวชีนี่แหละทั้งลรางนี่แหละทุกคนตกลงมากินนี่กลังสิปล่อยนี่จอดเลยเน,น,นาะฮะอันนี้ทุกคนเดี๋ยนหุบช่งใหม่น่อยหนึ่งทุกคนเลยปีกแหลมแน่านาแลายกะแหลมแน่หุบห่างก,ก็จะแตกต่างกันหน่อยหนึ่งเนาะเลย ตกลงมากินนี่ขาดเลยทุกคนเลยทุงยาง,ยางขาดสวยๆให้ทานน้อยเอาเดี๋ยววินเลยทุกคนห<ม>างขาวได้ไหมนี่รุ่มกับไม้ๆกับโปรตีนบันไดทุกคนบรรยากาศยามสวยๆทุกคนเลยทุกคนชิโตกนี่แหละแน่นไปทางไหนกับผม ขึ้นแบบเพลสิตก lên นะ ตัวนี้คืนดีถือคนเลยที่ลมไวอีกนี่ตัวนี้มันจะขึนขึ้ตัวนั้นบอทุกคนเรื่องอย่าด้อนี่เดี๋ยวทุกคนหยกหอยู่เนาะ จักลงในลมแห้งเด็กยังตกยักตกอยู่หัวลานน้อยเบาเบาบินหัวมาลมบนบดีทุกคนเลยลมบนมาบดีนะลมล่างนี่ดีอยู่ก็อ่อนลมล่างแต่งงามใดมันสิบินลงเนาะเด้บ่อนเอาผูกเอาผูกในกุกสะโพอกุกสะพกแบบ มันอยู่กับติดกับกกงไฮเลยทุกคนเลยทางนั้นจะเป็นโกงไฮเดี๋ยวันติดกันเลยนะทางเหงามันนักเสือกับพวกแห้งเลยลมบนบ่มีทุกคนเลยมันเอาประจุประจีบไปช่างฮะดึงคนบ่แห้งอยากตกแล้วโหแก่งลงเลยเดี๋ยวไปนั่งทาบุ่งอยู่เทียงกันทุกคน ขึ้นแบบพนสิตกนี่แหละเปิดภาพมาอีกทีกับพี่คำทุกคนเลยสี่โมงมันเห็ดเส้นเขาทุกคนเลยว่าวอะไรเงี้ยได้ไปไล่คุบได้ไปมันขาดนะเสื้อเขาเองนะมันขาดไปเอากายหน้าเขาเจ้าคูณจนเมื่อยทุกคนเลยแลนใบตะวาวขาดเด็กน้อยจักมาที่ทางใดสองคนขี่รถถีบมาน่ะแลนใส่ว่าว บุตรผอเขาไปนาผอเขาเห็นน่ะผอเขาเอิ้นใส่เขาเลยหยุดกเขามาหาอยังสองเสียงว่าเขาไปเขาก็เอิ้นสุดเขาจับมาถีบปีดปุบแปดไปเลยถอดหางเลยทุกคนเในบานนี้นะถอดหางออกหลุดมันจักเอาแหงมาที่ได้ทุกคนเลยมันจักเอาแหงไมใช่มาดึงนะดิตอนไม่ถอดหางน่ะดึงบนแหง บนันแล้ถอดหางหรือปะทุจงมันเอาแหงมาได้ใส่มันจะยิงเงี่ยงเลยทุกคนเดี๋ยวอาจะเอาลงนเนาะถอดหางออกตะกี้เขาใส่หางสีขาวปุ๊ใกายเทียงกันนะพูดเลยพอเขาเป็นยางไปนาะทางพูดเลยเราย่างไปเราเห็นเขาก็เขาสลั่งนะเขาขึ้นไปเทิงเทียงนะเพราะว่าว้าวมันสนูมันดังแหงเวลามันหมุนมันปิ่นลงนะมันถึงลมแหงอนะ่ะทุกคนปู่เทียงนยั่นแหละ เทียงกันอะไรครับกล้เที่ยงกันไปเลยเกือบหได้วเปล่าคือทุกคนเลยกูเจ้ากูจุดเป็นจากเป็นวินแหลนน้ำว่าวอยอเนี้ยมันลมยังมาบวชมันเสมอลมเทิงนะทุกคนมันก็เลยดังบวชแหงเดี๋ยวสิแปเอาลงอีกทุกคนเอาลงมาแป้งใหม่มันอยากไปทางขัวมือนะขันนวนบวชผิดพลาดบวชผิดเพี้ยนไปทางไหนกะคือสิบินขึ้นต่อได้แต่ว่ามันบินขึ้นไปในหนึ่งมันมุนวิวลงมากะทึ่อมุนเลยทุกคนเลยเพราะว่า ก้ามันมันจะขึ้นก้าอันอื่นได้ก้าห้าผสมมันเ้าอันเอาพองน้ำไปผสมกับน้ำมันแอดชังนะทุกคนมันตกลงถึงหน่อยหนึ่งแล้วมันจะขวักวนอ่ะเดี๋ยวสิไปเอาลงกับทุกคนเดิมาอมันผูกชิโก้ไห่ทุกคน เขาเสือกพี่ไอ้เขาตะกี้เขาเสือกงเขาเสือกงเขามันเอาไปอยู่ถอดหางแล้วเอาไปอยู่ทุกคนเลยเสือกขี่ไอ้มาใส่เห็ดอันกีมใช่ไหมราวสองห้องอันนี้ก็จะเป็นว่าจุฬาบางหันเลยทุกคนเขาเอามาเพาเห็ดมาแเราวจุฬานะบุกข้นทุกคนเลยแต่ปีหน้าเขาซื้องใหม่อีกอันนี้ก็เห็ดมาในสิวเขาก็บุกขดว่ามันจะขึ้นนะถอดหางนะถอดหางแล้วพอดึงแห้งกงเข่าเดี๋ยวเอาลงเันแป้งก่อนทุกคน ลงแล้วทุกคนบัดลงนะแวแบบลงบัดเดียวหรือขึ้เบาหนักหัวนี่เลยนี่แบบลงเลยทุกคนเลยปยีนในตะปูหุ่นกระเดียก้าวนี่มันเอาเริ่มออกได้เด่นจะไม่ชิยูด้วยหันมืออะไรกาวนี่ไลยอย่างอื่นเาี่ติดใหม่อีกทางนี้กระพุ่งเลย,ยเยวแป้งก่อนทุกคน ขนูไวแดงนะ รอยทุกคนเลยคือจะขึ้นหัวยงหัวยองเทื่อที่ช้ามจึงได้ขึ้นทุกคนปับเข้าบทเถียงอะไรกันปอกขึ้นเถานูอาจจะบดังกว่าได้เพราะว่าลมบนยังเบาแหงเด็ยังมืดในเรื่องทุกคนแบบนี้จะคำหน่อยนะเนะเดี๋ยวตอนก็ขึ้นเราจึงมาฟังน้ำกันอีกทุกคน แต่ปเป็น่มตกดินแหละคำเลยทุกคนมาเนีาผูกนกแก้ได้ทุกคนเลยคำนี่แห้งดึงแหง้งลมบนมันแห้งเลยมันไปทางเพีมันเอียงไปทางนี้สงสัยปีกมันอ่อนพอแปลงอะไรกับไร เก็ผ่านพน้นไปด้วยดีทุกคนหน้าก็ยังไม่สวยฉันเลยก็ตื่นนี่จนพันนว,วาวขาด <c oughs> เละไปพ่อกัชนะิมหน้าทุกคนคลิปนี้ถือว่าได้เรื่องอีกุดเราหนึ่งกะสองห้องโมมีหางเท่าหนึ่งกะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามตคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะไปพอกันคลิปหน้า